สวัสดีนะคะ วันนี้เราได้มาอีกแล้วนะคะ เครื่องกล่องนึง
เดี๋ยว
ไม่ทราบว่าจะเป็นแบบไหนนะคะรอชมด
มาดูกันนะสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ู
มาดูกันว่าวันนี้นะพี่กบเอาตัวไหนเข้ามาในแปลงนะฮะในไร่นะครับ ทำไมพี่กบชอบเล่นแนวนี้ครับเพราะว่า พื้นที่นะฮะในบรรยากาศเนี่ยมันเป็น เรียกว่า ไม้ป่าไม้ป่า แล้วก็เราต้องการสร้างความสวยงามและก็บรรยากาศให้ร่มรื่นในไร่ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้เกิดประโยชน์ด้วย เราก็มองเลือกเอาบอนโอเคบอน สีเล็กๆ เราก็เล่นนะ ไม่ใช่ไม่เล่น แต่ว่าเราจะเล่น บอน หลักๆ เป็นบอนใหญ่มากกว่านะครับ เราจะเน้นความหลากหลาย
ตอนนี้เพิ่งมานะคะกองยาวแล้วยังใหญ่ด้วย รอชมดูว่าเป็นตัวไหน
ครับ เนี่ยเขาห่อมาดีมากเลย เขาใช้ลังเขาห่อมา
รังนี้จะเป็นรัง
เขาต่อมาเนี่ยเขาต่อรังนะเนี่ยดูสิ
ต้นไม้เลยเนาะ ต่อมาบอก นี่นะคะ
เดี๋ยวผมขอดูนิดหนึ่งว่าเขาต่อรัง
ตัดมาดีมากเลย
เราก็กลัวตัดโดนระวังนะฮะ เดี๋ยวตัดโดนใบโดนอะไรเงี้ย
เดี๋ยวขอชมตัวอื่นด้วยเนาะโอ้โห เยอะจังเลย
ตอนนี้เริ่มเยอะแล้วนะ
<laughs> ขยายไปเรื่อยๆค่ะ
เริ่มเยอะแล้วนะ ตอนนี้มีหลายพันชนิด <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูรับโทรศัพท์แป๊บ ฮัลโหล ตอนนี้มาจาก พื้นที่ทางนู้นนะใต้สุดของแดนสยาม โอ้โห
กำลังแกะกล่องนะคะ ก็จะมีอะไรมาส่งอีกแล้วนะคะ เนื้อทองไปดูสิคะ มาอีกแล้วนะคะ
อ๋อทุกๆ7 วัน7 ถึง 10 วัน เหมือนกันเหมือนกันครับมันเพราะว่ามันก็ต้องกินเหมือนกันครับ ส่วนปริมาณก็ขึ้นอยู่ว่า เล็กหรือใหญ่
อ๋อแล้วถ้าทุเรียนที่มันเป็น
นี่เขาห่อเนาะ แต่อันนี้ ก็ตัดใบออกมีแต่ก้าน อืม นี่ครับ Dark Widow Dark Widow นะใบเป็นแบบนี้ อันนี้ใบใหญ่ นี่ครับต้นเขาเป็นแบบนี้ครับโอ้โหต้นสดๆเลย ต้นใหญ่เลยครับ สามต้นโอเค อันนี้ก็แถมตัวนี้มาให้ด้วยอันนี้ Yellow Widow ทั้งหมดนี้5ต้นนะ สั่งเข้ามา5ต้น นี่ มีหลายแล้วด้วย แต่อันนี้คือ ตัว Yellow Widow นะครับตัวนี้ ตัวนี้มีตัวอย่างไปดูทางนู้นนะตัวอย่าง อันนี้ต้นเล็กอันนี้ต้นใหญ่ อันนี้ต้นใหญ่อันนี้ต้นเล็ก อันนี้คือ Dark Widow Dark Widow นะครับ
อ๋อนี่คือต้นใหญ่
ครับแล้วก็เขาแถมตัวนั้นมาให้Yellow Widow นะครับ Yellow Widow ก็คือตัวหน้ากากคล้ายๆน้องฟาโรห์ ตัวนี้นะฮะนี่ครับ ตัวนี้เดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับ มีกระดูกสีเหลือง
ค่ะ ไว้ลงกระถางแล้วก็สวยงามนะคะเดี๋ยวจะมาทำให้ดูอีกรอบนึงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณพี่กบนะคะที่สั่งมาให้ดูเนาะ ก็ยังไงก็กดติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ